เข้าไปที่ เมกะรีฟิล ดอท คอม เห็นไหมครับ เห็นไหม เมกะรีฟิล ดอท คอม นะครับ ท่านก็จะเจอหน้านี้นะครับ เห็นไหมหน้านี้เดิมทีเนี่ยมันจะมีแค่ธงกัมพูชากับธงลาว ตอนนี้เราเพิ่มเมนูอะไรครับ T ทู อาร์ Call แล้ว เห็นไหมท่านก็กดที่ T ทู อาร์ Call เนี่ยครับปึ๊บ มันก็จะให้ท่านใส่นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ หรือจะใส่ หมายเลขสมาชิกก็ได้นะครับ รหัสสมาชิกก็ได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาคงจะปรับหน้าจอให้มันดูดีขึ้นกว่านี้นะฮะ ผมใส่ อ่าเนี่ยครับ ใส่หมายหมายเลขสมาชิกแล้วกันนะครับ อ่าผมใส่หมายเลขสมาชิกไปนะครับ อ่า เรียบร้อย ใส่หมายเลขสมาชิกปั๊บ นะครับผมก็กดเลยครับ กดจ่ายเลยครับ อ่า มันก็ขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ นะครับ ท่านก็จะเห็นแล้วครับว่า เห็นไหมสองร้อยสิบสาม ที พี อาร์ วี เท่ากับหนึ่งร้อยเห็นไหมท่านก็ใส่รหัสสมาชิกของท่าน แล้วก็ password แล้วก็กดชำระเงิน แค่นี้เองครับ นี่คือการ เติมเงิน T ทู อาร์ Call เรียบร้อยแล้ว
ขอประทานโทษเมื่อวาน
นะครับ แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้น
จึงลืมนึกไปเจ้าค่ะ
ท่านสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาได้ด้วยนะครับ
คุณหญิงกับแม่ยังเจ็บท้อง
ภาษาไทยก็มีนะครับ
วุ่นวายหนักนักนะเจ้าค่ะ ถ้าไม่ได้คุณบุญมีช่วยดูแลไม่รู้จะเป็นอย่างไรเลยเจ้าค่ะ
นะเป็นภาษาไทยก็ได้นะบางคนบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเหรอเนี่ยภาษาไทยนะครับ นะมีธงเห็นไหมไทยกับธงอังกฤษนะฮะ ก็รหัสสมาชิกรหัสผ่านอย่างนี้นะครับ แล้วก็จ่าย
เชิญท่านเจ้าคุณไปดู
อ่านะครับ